กราบสบายดี พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาสุขุสุคนเนาะ กราบสบายดี บ่าวลาวมาตลอดเนาะ มื้อนี้ บ่าวลาวพี่สิพาพี่น้อง มาวัดพี่น้องมาวัดจ้า ได้ยินข่าวว่า ผู้แทนผู้แทนสิลงมาพี่น้อง ผู้แทนสิลงมาก็เลย ได้ลงมาต้อนรับเพิ่นพี่น้อง บ่าวลาวก็เลยได้ลงมาพี่น้องเพราะว่าพ่อบ้านประกาศว่า ให้ลงมา มีเฮือนเฮือนสองมาสองเฮือนสามมาสามเพิ่นว่ามาเพื่อว่า มาตุ่มมาลมกันแหละพี่น้อง อืม บ่าวลาวก็ลงมาย่างลงมา จากเฮือนลงมานี่ก็ บ่ไกลปานใด อืมได้ติดตามนำกันพี่น้อง บ่าวลาวย่างมาฮอดวัดแล้วพี่น้องติดตามไปนำกัน ไปพี่น้อง
ก็เอาผ้าแพร่เอาพวงมาลัยและห้อยให้เขา
เป็นหยังผู้แทนสิมา
เออ
มาบอก
เฮานี่แหละผู้แทนก็สิน้อย
ฮะ
ผู้บ้านก็เฮานี่แหละ เมืองก็เฮานี่แหละ
เห็นอยู่เห็นแต่ในรูปพู้นแหละผู้แทน เคยแต่รูปมาติดนั่นเด้
นั่นแหล้ว
อืมบัดนี้ผู้แทนลงมาเองบ่
เออผู้แทนที่ลงมาเอง
อ๋อผู้แทนบ่แม่นผู้แทนในแถวบัดนี้เฮาติ
บ่แล้วศูนย์กลางบ่
อ่ายันว่าผู้แทนแทนต่ออีก <laughs> ยันแทนแทนต่อกันมานะ
ลงมาตัวจริง
เออ ผู้แทนสิลงมาพี่น้องเออมาต้อนรับผู้แทน เออ นี่พี่น้องกำลังลงมาพี่น้อง อ่า หลายคนเลยพี่น้อง นี่คือ บ่าวตุง บ่าวตุงบ่าวตุงทีมงานที่เมื่อก่อนที่ว่าเคยไป หาอยู่หากินนำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เออไปหาปลาตะกี้ได้พี่น้องนำกันได้นี่ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ไปมันหนาวอากาศมันหนาว
อากาศมันหนาว
เออเลยบ่ได้ไป มื้อนี้มีโอกาสมาพ้อกันอีก เออเพราะว่า
มาพ้อกันอยู่วัดเนาะ
พ้อกัน <laughs> มาพ้อกันอยู่วัดเพราะว่า นายบ้านเพิ่น ประกาศเนาะประกาศลงมาเตามาโฮมกันอ่าแม่นไผสิมา
ถ้าถ้าผู้แทนถ้าผู้แทน
ถ้าผู้แทนสิมาพี่น้อง ถ้าผู้แทนสิมาแล้วก็เลย ลงมา เตามาโฮมกัน ลงมาหยังถามผู้แทนน่ะ เพิ่นสิมาหยัง
เออมาเบิ่งบ้านเฮาเนาะ
มาเบิ่งบ้านเฮา
อืมการดำรงชีวิตเป็นจั่งใด
เอ่อ สิลงมาช่วยเหลือว่าซั่นเถอะ
ลงมาช่วยเหลือ
อ๋อโครงการ โครงการที่ลงมานี่คือที่แบบว่า ลงมาได้ยินข่าวว่าลงมาเบิ่ง
ชลประทาน
ชลประทานอ๋อ เสร็จชลประทานพี่น้อง เพราะว่าเมื่อก่อนเคยมาเฮ็ดชลประทานน่ะมันขาดไปพี่น้อง แล้วบัดนี้แหละมีโครงการผู้แทนสิลงมามาเบิ่ง ประทานไอ้เบิ่งชลประทานเฮาแล้วก็สิมาสร้าง พู้นพี่น้อง
สร้างแหล่งน้ำ
สร้างชลประทานคือแบบว่า เก็บน้ำเนาะเก็บน้ำไว้ไว้ปลูกผักปลูกหยังหลายๆอย่างเนาะทำการเกษตรในฤดูแล้งเนาะอ่าเพราะว่าบ้านเฮาก็เมื่อก่อนมันมีเนาะชลประทานบ้านเฮามีแต่ว่ามันมันขาดเนาะอ่าตะกี้โอ้ชลประทานเฮามีมีน้ำตะกี้ปลาก็บ่เนาะปลาหลายหลายตกมาสิว่ามันขาดมันขาดแล้วก็เลยแบบปลาก็อึดพี่น้องอืมเพิ่นก็เลยสิมาสร้างสร้างชลประทาน
เดี๋ยวพ่อไล่สดกำลังหาตัวเด็ดให้อยู่
นี่พี่น้องกำลังลงมามาตามมาโฮมกันพี่น้องหลายเลยพี่น้องเอ้ยติดตามรอถ่าผู้แทนพี่น้องอ่านั่งรอถ่าผู้แทนลงมาอ่าเนี่ยเพิ่นสิลงมาแต่ตอนบ่ายๆว่าซั่นแต่เราก็ต้องลงมานั่งท่าเพิ่นอืมติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อมาต้อนรับผู้แทน
เขายังปฏิเกิดเขายิงปืนบาทหนึ่งขนาดนั้นปฏิเกิดเขายิงแล้วเขายิงกาเขาหึงแหงมันเบิร์น
ปกสปกส
เบิร์นว่าไปเอามาเฮ้ยปืนนะเฮ้ยว่ะ
ถือปืนลงมายามพี่น้อง
ว่าเรากินไก่เขาเห็นได้ทีละยิง
ให้ลูกมันรีบ
ใส่กันเลยย่านไหนมันตับเราไปแบบเท่านั้นก็จะเกิดคนเดี๋ยวจักแกอยู่เสียวชานกับปืนเออใหญ่มันพบสิ
ผู้แทน
เมื่อไหร่
บ่ายโมงจะเข้าสองโมงเลยกำลังกำลังกำลัง
เออนั่งลงนั่งลงอยู่หันแล้วเอ้ยแล้วก็ลุกขึ้นแล้วสบายดี
ต้อนรับผู้แทนเด้อพี่น้องแต่เพิ่นบ่ทันมาดอกแต่ว่า
แน่แตกแถวอยู่แล้วตั้งแถวจะเถื่อแล้วแตกอีกแล้ว
อ้าวก็เจ้านายบ่ทันมาเนาะ <laughs> ต้อนรับผู้แทนเด้อพี่น้อง <laughs> เห็นเบิดเห็นเบิด สาว สาวโบมาเป็นอัน ผู้รับแขกต้อนรับผู้แทนพี่น้อง <laughs> งามพี่น้องงามสาวโบงาม
อืมโอ้คือแหละบาทนี่นะ หนีจากตาผู้ชมบ่ได้เด้อขอสิบอกนี่ โอ้นักเรียนแถวนี้
เห็นเบิดอยู่ดอก <laughs> วันนี้มาต้อนรับต้อนรับผู้แทนพี่น้อง อืม บ้านสีสว่างนะพี่น้องเด้อ สีสว่างใต้เมืองไซภูทองเด้อแขวงสะหวันนะเขต ผู้แทนเพิ่นลงมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นกำลังสิมาฮอด รอถ่าพี่น้อง นี่ทาง แม่บ้านเพิ่น ทางคณะเพิ่น
อันหนึ่งมันจะคือคนลายนี่
สุดเลยได้
ตั้งแต่คือ
เดินทางล่างก็ได้พี่น้อง
เออ
ได้อีแล้วยับมา
นะเห็นแต่เปิ้นฮอด
ผู้แทนกำลังมาพี่น้อง
ไม่ใช่
นั่นแหละเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
ใช่จะคุณ
โย่ หากระตุบ
บ่ได้ เออ ห้ามทุบลง
นี่พี่น้อง อ๋อสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
ไปแล้วจะได้บ่อยหน่อยสิสบายดีอยู่เนาะ
อ๋อรักษาความสงบอยู่อยู่ไหน
หน่อยขึ้นพุ่นบอกหรือว่าจังได
เดี๋ยวบ่ได้มาจะดอกมาเลย
สาวงามสาวงาม
ขาไปยืนยืนซะก่อนแม่เขาจิมัด
สาวงามบ้านเฮาพี่น้อง สาวงามเด้อนี่สาวงาม <laughs> อืม อ่าสบายดี มาผิดหรือว่า มาพี่น้องมามาเบิ่งหน้าตาผู้แทนพี่น้องเพราะว่าบ่าวลาวก็ยังบ่ทันเห็นหน้าผู้หน้าตาผู้แทนจักเทื่อพี่น้อง
โดยหย่อของบ้านสีสว่างใต้ บ้านสีสว่างเป็นบ้านหนึ่งนอนอยู่ในขอบเขตກຸ່ມบ้านที่เจ็ด อยู่ห่างจากทิศตะเวนออกของทางไชยโพธิ์ทองประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ของเมืองไชยโพธิ์ทอง แขวงสะหวันนะเขต ทิศเหนือติดกับบ้านห้วยม่วง ຄຸ້ມສີວິໄລ ປະມານ ສອງ ກິໂລແມັດ ທິດ
ແລະສານປະຊາຊົນສູງສຸດເນາະ ຊັ້ນຢູ່ໃນທັງໝົດຍັງມີຢູ່ ສິບສີ່ ມະຕິທີ່ກອງປະຊຸມໄດ້ຮັບຮອງເອົາ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເວົ້າລະອຽດເບິດ ສິບສີ່ ເນາະ ຊັ້ນຢູ່ໃນອັນທີສອງແມ່ນຢູ່ໃນບົດລາຍງານນີ້ເນາະ ນີ້ທັງໝົດກໍມີຢູ່ ສິບ ບົດລາຍງານ ແຕ່ບົດລາຍງານນີ້ຄືອັນທີໜຶ່ງກໍແມ່ນລາຍງານກ່ຽວກັບແຜນການຈັດຕັ້ງແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ ແຜນເງິນຕາ.